ขั้นตอนการเลือกซื้อหนังสือ e-book จาก EBSCOhost Collection Manager หรือ ECM ไปที่ ecm.ebscohost.com ทำการ Sign in โดยใช้ User ID และ Password ของสถาบัน แล้วกด Sign in เมื่อการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ท่านจะเข้าสู่หน้าจอหลักของ ECM สำหรับการสืบค้นในครั้งแรก ท่านจำเป็นต้องสร้างลิสต์ส่วนตัวของท่านก่อน โดยไปที่ My List ที่มุมขวามือด้านบนของหน้าจอ แล้วกดเลือก New หน้าจอ Pop-up Create New List จะปรากฏขึ้น ให้ท่านใส่ชื่อตัวท่านเองลงไปในรูปแบบของ ชื่อ ขีด คณะ แล้วกด Create List เมื่อเสร็จสิ้นหน้าจอจะปรากฏลิสต์ที่ท่านได้สร้างขึ้น ขั้นตอนต่อไปการสืบค้นหนังสือ ท่านสามารถสืบค้นทั่วไปได้ โดยใส่คำสืบค้นที่ท่านต้องการเพื่อเป็นคีย์เวิร์ด หรือทำการสืบค้นด้วย field การสืบค้นอื่นๆ ก็ได้ เช่น Title ชื่อผู้แต่ง ISBN หรือสำนักพิมพ์ และ field อื่นๆ อีกมากมาย และเมื่อท่านจัดการกับช่องการสืบค้นเรียบร้อยแล้ว ให้กด Search ขั้นตอนต่อไปการเลือกหนังสือที่ต้องการ เมื่อได้เลือกหนังสือที่ต้องการแล้ว ให้ท่านกดเลือก Add to list /DDA ที่ด้านขวามือของหน้าจอ ขั้นตอนนี้จะมีหน้าจอ Pop-up ปรากฏขึ้น ให้ท่านเลือก list ของตัวท่านเองเพื่อทำการเพิ่มหนังสือเล่มที่ต้องการลงไป โดยหลังจากเลือกเสร็จสิ้นแล้ว ท่านสามารถกลับสู่หน้าจอหลัก แล้วเลือก My List ที่ด้านซ้ายมือของหน้าจอ เพื่อตรวจสอบรายชื่อหนังสือที่ท่านได้เลือกไป โดยเมื่อท่านเลือกเสร็จสิ้น ทางคณะกรรมการการจัดซื้อจะทำการพิจารณา และดำเนินการจัดซื้อในขั้นตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ